Airbus S225, Along with its military variant, the h 2 2 5 m has become one of the most important and reliable rescue helicopter in Thailand. Operated mainly by the Royal Thai Air Force (RTAF), this helicopter has gained a strong reputation for its long-range, exceptional lifting capability, and advanced rescue technology. Natural disaster, especially flood and storm, are common in Thailand. แอนดี and powerful, the ้ซีเวนดีมาเอพาวเวอร์ฟูลเดพเพนเด็บล์แอร์กราฟแดนแครนแฮนเดิ้ลคอมพลีคแมชชั่นเดอเอสสองร้อยยี่สิบห้าสแตนด์อัพคลีอารีแอสเดอเคาน์ตี้ท็อปชอตส์พร้อมวิ่งอิดวัลลูอะครอสเค้าเลสเซิร์ตแอนด์เรสคิวแมชชั่นเดอเอสสองร้อยยี่สิบห้าบีลองทูเดอซูเปอร์พูม่าแฟมิลี่โนนเวิร์ลไวด์สำหรับเฮฟวี่ดิวตี้โอเปอเรชั่นอีควิปเป็ดวิดทูซาฟรานมาเกล่าสองเอหนึ่งเอนจินเดอเฮลิคอปเตอร์เดลิเวอร์สรอง ดีฟส์เอนจิ้นจัดให้และเอ็กซ์เซนต์บาลานซ์ของพลังงาน,ประสิทธิภาพและเชื้อเพลิง,ช่วยให้เครื่องบินบินได้ไกลระยะทางด้วยการบรรทุกโหลดเต็มหรืออุปกรณ์กู้ภัยหนักนี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในไทยที่ภารกิจกู้ภัยมักต้องครอบคลุมพื้นที่ป่า,พื้นที่หุบเขา,ภูเขาลุ่มและชายฝั่งทะเลระยะไกลหนึ่งในคุณสมบัติที่น่าประทับใจที่สุดของ H-225 คือการบินได้ไกล วิชแคนเอ็กซ์ซีท600นอติกอลไมล์ดิพิงดิ้งออลเดอะมิชชั่นคอนเฟกูเรชันดิสแม็กก์อิทไอดีลฟอร์ซีเรสคิวโอเปอเรชันป๊อกโชว์อิมเมอร์เจนซีแอนเอ็กเทนเด็ดเซิร์ฟมิชชั่นแวร์เอนดูแรนท์อีฟครูเชียลเดอะเฮลิคอปเตอร์แคนฟลายฟอร์มอร์แดนโฟร์เอาล์นอันสต็อปกิฟฟิ้งเรสคิวทีมเดอะอาบิลิตี้ทูโลเคตแอนด์รีฟิววิติมบีฟอร์คอนดิชันเวอร์เซนต์อินเนชชั่นอลดิส ASTER ซัชแอสเดอะเซเวอร์ฟ เดอะเอสสองร้อยยี่สิบห้าอีสเออร์โซโนนสำหรับอิฐเฮฟวี่เพลโอดคาปาซิตี้วิดเดอร์แอบิลิตี้ทูแครรี่อัพทูสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลกรัมออนแอนด์เอ็กเทอร์เนลสลิงอิฐแคนเดลิเวอร์เรสคิวอุปกรณ์มีดิคอร์ซัพพลายฟู้ดวอเตอร์แอนด์เทมพอร์เรอรี่โซลเตอร์ทูดิส ASTER อัพเฟกเอเรียสดิสคาปาบิลิตี้เพลย์เอ็กซ์ตริกอล์โร่ดูริงเนชั่นไวด์อิมเมอร์เจนซีแวร์โรดอาร์บล็อกบริดจ์อาร์ดามาร์กออร์เอ็นทายคอมมิวนิตี้อาร์คัตออฟ The helicopters' large cabin can also accommodate multiple rescue personnel, medical team, or i n j u r e d v i c t i making m it suitable for mass evacuation mission. Another major strength of the H-225 H-225M is its advanced rescue technology. The helicopter is equipped with high-intensity search light and electro-optical system (EOS) and night vision capability. a l l อโล่ยิง e ร to perform mission even ี in complete d a r k n e s s or heavy r a i n It advanced autopilot system provides s u perior stability during hover operation which is essential during rescue hoimission when precision is required this level of technology g i v e s t h a i rescue team a n upper hand when operating in low visibility environments such as dense fog nighttime disaster or heavy monsoon weather เดอะค็อกพิตออฟเดอะเอชสองร้อยยี่สิบห้าฟีเจอร์เอโมเดลดิจิตอลอิเล็กทรอนิกสสวิตช์วิดมัลติเพิลมัลติฟังชันดิสเพลย์พิลอส์เบเนฟิตฟรอมแอดวานซ์เนวิเกชันทูไฟล์แมネจเมนต์สิสต์เอมแอนด์เรียลไทม์มิชชั่นดาตาดิสรีดิวเวอร์โหลดแอนด์เอนฮันส์เซฟตี้ดูริงลองมิชชั่นเดอะเฮลิคอปเตอร์สดีไซน์เอาท์โซมินิมัลไวเบเรชันแมคกิ้งลองไฟล์มอร์คอมฟอร์ทเบิร์ฟฟอร์ครูเมเบิร์แอนด์วิกติมบีอิงทรานสポートเอท The decision to acquire more units s h o w the country confidence in the helicopters' capability. The RTAF uses the s 225 for a variety of missions, including search and rescue, medical evacuation, transport of special i z e d units, and disaster relief o p e r a t i o n This multi-role flexibility ensures maximum efficiency, especially when different types of emergency occur close together, such as f l o o d followed by l a n d s l i d e maintenance. และโลเคอล์สปอร์ตยังเป็นคีย์แฟกเตอร์แอร์บูส์เมนเทนเอสต้องคอลลาบอร์เรชันกับไทยเอเวอเรชันอินดัสทรีไทยเอนชูริงได้สเปร์พาร์ตรีเพลย์และอัปเกรดที่พร้อมใช้งานภายในประเทศดิสรีดิวโดยทันทีและให้ความพร้อมสำหรับการปรับใช้ที่ใดก็ได้สำหรับประเทศที่เผชิญกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบ่อยๆการมีความสามารถในการบำรุงรักษาที่เชื่อถือได้เป็นสิ่งสำคัญเฮลิคอปเตอร์ภายในสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วตามความต้องการของภารกิจ สำหรับมีดิคอลเอเวอเรชันเดอะเอสสองร้อยยี่สิบห้าแคนบีอุปกรณ์พร้อมกับสเปรเชอร์,อัลวานมีดิคอลอุปกรณ์,ออกซิเจนซับพอร์ต,และซิตติ้งสำหรับมีดิคอลสตาฟฟ์,สำหรับทรูปทรานสปอร์ต,อีกแคนแครรี่ฟูลลีอุปกรณ์โซลเยอร์,สำหรับเรสคิวมิชัน,อีกแคนบีโหลดได้พร้อมกับเซอร์ไวเอเวลเกียร์,ฟลอตเอชันอุปกรณ์,และหอยสิสเทม,ดีส์อะดัตติบิลิตี้เมคอีกแคนอันดับหนึ่งของเฮลิคอปเตอร์เรสคิวเฮลิคอปเตอร์ใน Like All-Advanced Aircraft The S 2 2 5 Has Challenge Its Operation and Maintenance Costs are High and It r e q u i r e Highly Trained Pilots and Technical Staff It l Also s a Limits Landing o p t i o n in t i g h Urban Environment or Narrow Jungle Clearing However, the b e n e f i t Far outweigh the Limitation When It c o m e to Thailand's Rescue Needs Overall, the Airbus S 2 2 5 s 2 2 5 m stand as a powerful symbol of Thailand's commitment to saving l i f e it long range, exceptional lifting capacity, advanced rescue technology, and strong local support network make it the country's most trusted rescue helicopter. Weather responding to flood, offshore emergency, remote area rescue, or national disaster, the s 2 2 5 continue to prove why it is considered one of the best rescue aircraft in the region.